สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันสองเล่ม ก็มีเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็ด้ามงาฝักงานะครับ โดยทั้งสองเล่มนี้จะมีความยาวเท่ากันเลยครับทุกคนก็คือ สิบสอง นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ จะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของรูปแบบนะครับ แต่เรื่องของพุทธคุณแล้วก็ความงดงามเขานี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ช่างฝีมือก็เป็นช่างฉิมกับช่างสอนนะครับ เล่มนี้ก็เป็นเสมาใบโพช่างฉิม โพเต็มใบนะครับ ลองเลือดชัดลายกระดูกงูลึก เล่มนี้ความพิเศษของเขาก็คือใบมีดเขาจะเป็นเหล็กขาวนะครับ มีแค่เล่มเดียวเลยครับทุกคนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่เป็นใบเหล็กขาว สวยงามมากๆเลยนะครับ เก่าแก่มากๆ กันเหล็กดำ ฝักเขาก็รัดด้วยทองเหลืองแบบโบราณนะครับ หรือทองฝาบาทนั่นเอง แล้วก็มีแหมเงินตรงนี้ด้วย ข้างก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แน่นๆแห้งๆเลย ตามแบบฉบับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่เรื่องของราคาเขานี่ต้องบอกว่าแตกต่างกันหลายเท่าเลยนะครับ เล่มนี้จะราคาเบากว่าเล่มด้ามงาฝักงาอีกเล่มหนึ่งเยอะเลย แต่เรื่องความสวยงามแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็เล่มนี้นะครับ ด้ามงาฝักงาสองกษัตริย์นาคเงิน ไม่มีทองคำนะครับ แต่แค่สองกษัตริย์ก็งดงามแล้วก็ทรงคุณค่าแล้ว เล่มนี้ได้มาแถวแถวหนองตางูนะครับ เป็นลวดลายก็เสมาใบโพเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ตีมีดเล่มนี้ขึ้นมาก็คือช่างสอนนะครับ ก็เป็นช่างฝีมือประจำวัดหนองโพอีกคนหนึ่งที่มีฝีมือการตีมีดที่ใกล้เคียงกันกับช่างฉิมเลยนะครับ แล้วก็มีจำนวนการตีมีดที่น้อยกว่าช่างฉิมด้วย รวมถึงเล่มนี้นะครับ ใบเก่าๆสวยๆเลยครับทุกคน งดงามทรงคุณค่ามากๆนะครับ นำมาให้ชมกันสองเล่มวันนี้ ลองเลือดชัดลายกระดูกงูลึก ดามงาฝักงานะครับ งาเก่าๆถึงถึงยุคเลยครับ ต้องแบบนี้นะครับ ลองรอยการแตกลายงาสวยงามชัดเจนนะครับ นำมาให้ชมกันสองเล่ม สองแบบสองสไตล์ ก็ท่านใดชื่นชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ความยาวเขา สิบสอง นิ้วเฉพาะใบเจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ